สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็อยู่ข้างถนนในสิงคโปร์นะครับ วันนี้จะพามาดูอะไรอย่างหนึ่งก็คือ อยู่ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ว่า กลิ่นมาแล้วครับกลิ่นมาแล้ว คือทุเรียนนะครับ คนจีนนะครับแม้กระทั่งที่สิงคโปร์เนี่ย คือหลายคนที่เขาทุเรียนนี่เขาเป็นแบบ hardcore มากครับ hardcore เนี่ยก็คือว่า ยังไงอ่ะ เขาทุเรียนแรงมากครับแบบคือถ้าบ้านเราจะเรียกว่าปลาร้า นะครับผมก็ชอบกินทุเรียนเหมือนกันแต่ว่า อันนี้กินแรงจริงๆนะครับ รถเมล์ผ่านไปเนี่ยครับแผงขายทุเรียนภาษาจีนเรียกหลิวเหลี่ยนนะครับ นี่ครับตรงนี้กลิ่นรุนแรงมากครับ อาสุน Durian Fruit Stall นะครับก็เป็น เขาบอกมีทุเรียน ที่แพ็กเกจแบบสุญญากาศนะครับ ส่งออกได้ อันนี้ก็มี King of King ทุเรียนนะครับ ราคากิโลหนึ่ง28 เหรียญโอ้โหแพงเหมือนกันนะเหรียญสิงคโปร์เนี่ย25 เหรียญ อ๋อเขาบอกว่า vacuum คือสุญญากาศเนี่ยส่งออกได้นะครับ เอาขึ้นเครื่องเอาโหลดในเครื่องได้ น่าสนใจครับ อันนี้ โอ้ มีมะม่วงขายด้วย butter durian นะครับเป็น เหมือนเป็นเนยนะครับ ผมก็กินแบบเละเป็นเนยเลยฮะ ตรงนี้กลิ่นรุนแรงมากครับ ใครที่ขายทุเรียนให้คนจีนเนี่ย ขอบอกครับว่า เขากินเนี่ย โหดมากนะครับหลายคน ตรงนี้อยู่ Balestier Road นะครับ ใกล้ๆกับ โรงแรม Quality ครับ โรงแรม Fragrance นะครับ นี่ครับแผงทุเรียนมะม่วงมังคุดนะครับ ที่สิงคโปร์ ราคาโหดครับ แต่เขาบอกว่ามีถุงสุญญากาศ นะครับ ส่งออกได้จริงๆบ้านเราน่าจะหาตลาดตรงนี้มั่งนะครับ ถุงสุญญากาศเนี่ยฮะ แต่เขากินแบบ hardcore จริงๆครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทาง มาฝากกันครับ จาก สิงคโปร์ครับผม สวัสดีครับ